คือเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเขาบอกว่าจะได้คุณภาพพันธุ์พืชที่ดีแล้วก็ได้จำนวนมากในครั้งเดียวกันนี้ด้วยนะคะตอนนี้กำลังใช้กันมากในพวกไม้ด่างที่กำลังมีความต้องการสูงค่ะ จากกระแสความนิยมการปลูกไม้ประดับสวยงามนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม้ด่างที่ตอนนี้กำลังเป็นที่ต้องการก็ทำให้ไม้ด่างหลายชนิดราคาดีดพุ่งพรวดขึ้นค่ะ โดยวันนี้เราพาคุณผู้ชมไปที่ตำบลบ้านกลางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะคะไปที่แลบเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งใช้ขยายพันธุ์พืชของนางสาวจำเริญสุขพิพัฒน์ตันติศักดิ์เดิมเคยทำงานเพาะเนื้อเยื่อพืชการค้าให้กับบริษัทเอกชนหลังจากนั้นลาออกมานะคะทำงานที่ห้องแลบของตัวเองโดยสร้างห้องเพาะเชื้อควบคุมอุณหภูมิด้วยแอร์บ้านทั่วไปล่าสุดก็นำมาต่อยอดขยายพันธุ์ไม้ประดับหายากและไม้ด่างตามกระแสนิยมออกขายทั้งมอนสเตอร่าฟิโลเดนดรอนรวมไปถึงอโลคาเซียราคาตอนนี้ดีดตัวขึ้นสูงมากเลยนะคะเพราะว่ามีจำนวนน้อยหายากแต่ความต้องการเยอะแล้วก็นำมาขายผ่านทางออนไลน์ลูกค้าสั่งซื้อบอกแทบจะไม่พอขายแล้วตอนนี้ ราคาขายต้นกล้าหายากและไม้ด่างเหล่านี้นะคะเริ่มต้นที่ต้นละ200 บาทไปจนถึงหลักพันหรืออาจจะสูงกว่านั้นถ้าเป็นไม้ที่หายากจริงๆเหมาะกับผู้ที่ต้องการปลูกแล้วก็ฟูมฟักไม้ด่างตั้งแต่ที่ยังเป็นต้นกล้าพร้อมกับอยากจะเห็นพัฒนาการการเจริญเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไปใครที่สนใจไม้ประดับสวยงามหรือไม้ด่างไม้หายากต่างๆสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะที่เพจ Facebook All My Little Plants ค่ะ
ปกติแล้วการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแบบนี้เนี่ยจะเห็นได้ตามแลบที่เขาทำกล้วยไม้ส่งออกนะคะแต่ว่าตอนนี้นำมาใช้กับไม้ด่างเพราะมันเป็นไม้มูลค่าสูง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีสำหรับคนที่เล่นต้นไม้เล่นไม้ด่างแต่สำหรับพี่
สวัสดีครับ ขออนุญาตให้ครูกุ้งแนะนำนิดนึงครับว่าวันนี้ทำอะไรกันเอ่ย
อ๋อวันนี้ก็ได้มาพบกับดีเจเหินฟ้านะคะผู้ที่มีสนใจในด้านการทำเนื้อเยื่อค่ะแล้วก็เชิญท่านเข้ามาดูในห้องแลบของเราค่ะ
ครับเป็นนักเรียนคนแรกที่ได้เข้านะเนี่ย ใช่ไหม
<laughs>
ดีเจช่วย แนะนำตัวเองนิดนึงครับ เมื่อก่อนทำอะไรปัจจุบันทำอะไรบ้างชื่อนามสกุลครับผม
สวัสดีครับผมนายธนเชษฐ์นามวงศ์หรือว่าเหินฟ้านาเลื่อมครับ ศิลปินนักร้องเหนือบ้านเฮานี่เองนะครับ ช่วงนี้ก็ผมมีความสนใจที่ ปลูกต้นไม้นะครับไหนว่าจะเอาดีทางต้นไม้แล้วก็เอาให้มันถึงที่สุดก็เลย มาเรียนเพาะเนื้อเยื่อที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับเพราะว่าผมคิดว่าผมจะได้ประโยชน์อันเนี้ยอย่างมากเลยนะครับเพราะว่า หลายๆท่านนะครับที่สนใจนะครับก็มารีบมาสมัครเรียนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในภาคเหนือหรือว่าทั่วประเทศนะครับ เขารับสมัครแล้วก็ มีที่พักคือตัวเองสำหรับท่านที่อยู่ไกลๆนะครับ มาเรียนด้วยกันนะครับผมเหินฟ้าเป็นเรียนรุ่นแรกนะครับรุ่นแรก แล้วก็ใครที่จะมา เรียนคอมเหินฟ้าก็รีบมาสมัครได้เลยนะครับ
รุ่นที่หนึ่งนี่ตื่นเต้นเนาะ
โอ้ตื่นเต้นครับเป็นรุ่นแรกรุ่นที่ขลังมากๆเลย
รุ่นแรก รุ่นที่
ครับผม
รุ่นแรกนี่จะจ่าย5,000เนาะแต่รุ่นสองนี่จะ7,000เนอะ
ครับผม นั่น
ต้องฟังมาเนาะ
แล้วรุ่นต่อไปอาจจะแปลงขึ้นรีบมานะครับอย่าให้เกินรุ่นที่สองก็มันน่าจะราคาจะขึ้นเป็นหมื่นแล้วท่านจะเสียดายนะครับรีบมานะครับผม
<laughs> ช่วง ครับ ขอบคุณดีเจเหินฟ้ามากครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
โอเคขอบคุณจ้า อันนี้หอมแค่หอมแค่นี่ก่อนไม่ฟังนะคะ
ที่เหรอ
หอมแค่ค่ะต้นไผ่แค่นะคะ
โอ้ถือเงินมาอย่างเนี้ยดีเจเหินฟ้า
วันนี้ผมมา มาจำค่าสมัครเรียนนะครับเรียน เพาะเนื้อเยื่อนะครับ
ครับ
ผมรีบมาจองก่อนเดี๋ยวผมจะมาทันนะครับ ผมต้องเป็นรุ่นแรกขึ้นได้1 ใน 10นะครับก็เลยต้องรีบมาจ้ามาได้เดี๋ยวโอ๊ตครับผม
อาจารย์กุ้งรับมอบไปเจ้า
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์กุ้งรับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งนิดนึง
จ้า
พี่กุ้งทำอะไรครับ
อ๋อ กำลังเช็คดูว่าน้องแข็งแรงดีหรือเปล่า
ไหนไหนดูซิโอ้ยอันนี้
บอลหูช้างด่างเหลือง
ด่าง อันนี้ออเดอร์ไปประมาณ20ขวดแล้วใช่ไหม
ไม่พอแล้วเนี่ยลูกค้าสั่งมันจะไม่พอแล้วเนี่ย
ไม่พอนะขวดเท่าไหร่นะ 1,700เท่าไหร่1,790
อ่า
อันนี้เรารับเงินจองเข้ามาแล้วนะพี่กุ้งต้องทำให้ทันนะ
ประมาณนั้น ช่วยอยู่ช่วยอยู่
<laughs> สุดยอดนะขอบคุณพระเจ้า ก็เริ่มเรียนรู้กันไปนะครับ ระหว่างรอโควิดหายก็ทำชิวๆไปก่อนเนาะ
ช่วงนี้มันเป็นกระแสได้อยู่
ได้อยู่นะโอเค
เปิดอันนี้
นั่นแหละขั้นตอนที่หนึ่ง
โอเค
ดีมาก เคลียร์วุ้นก่อน ดีมาก ขอบคุณลูกค้านะครับที่มาซื้อวันนี้ ขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับ
ครับ
มาซื้อกี่รอบแล้วครับ
สามแล้วครับ
สามรอบรู้สึกมั่นใจยังไงบ้าง
ก็ต้นไม้ที่เอาไปรู้สึกแข็งแรงดีครับแล้วก็ออกปลูกได้ดีครับ
แล้วกลับมาซื้อกี่รอบแล้วครับ
อันนี้รอบที่สามแล้วครับ
รอบที่สามแล้ว
ครับ
รอบหน้าเดี๋ยวขอขอบคุณมากนะครับที่มาอุดหนุน
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ